มาเช้านี่ก็
บ่คิงเนาะยังฮ้อนเลยนี่โอ้
เมื่อคืนนี่ก็จะตี 4เนาะเช้านี่เนาะ
ตรวจเลย
ตรวจแล้วกินยาเรากินยามันบ้าบัดเราลักกินยาผู้เดียวเราเลยนอนกูก็เชื่อไปได้จนเนาะอยากนอนเนาะ
ตักกินได้บ่
ตัวนี้ตัวเทิงนี่อันนี้เนาะ
เออ แม่น
คือนี่ถ่ายนี่สี่
นี่ อันนี้เช้านี่เนาะน่ะเบิ่ง
เริ่มใหม่มื้อนี้นี่มื้อนี้คือหนึ่งเนาะ ถ่ายนี่มื้อเดียวอันเทื่อเดียวนี่
เราขีดเด้คืนนี้มานี่อันนี้เช้านี้
อัน นี้เข้าห้องน้ำอยู่ว่าเหี่ยวเนาะ
อืม <laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสั่นแหล้วนี่หายใจยังบ่พอ ยังฝืดๆมันยังเมื่อยอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะพบเจอกันกับบ่เสียงคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเอาเข้ามาหับมาชมอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางบ่เสียงแน่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในถ่ายคลิปอีกต่อๆไปเนาะพี่น้องเอ้ย มาต่อกันบัดนี้พี่น้องหลังจากมื้อเช้านี้ก็ไปจ่ายค่าสร้างให้ทาง บ้านน้องปลาเนาะก็จบสิ้นไปอีกขั้นตอนหนึงพี่น้องเอ้ย กลับมาพี่บัดนี้พี่น้องเนาะอยู่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ติดตามอาการของทางพ่อตาเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ฮู้ผลฮู้ตรวจแล้วพี่น้องเอ้ยไข้เลือดออกเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะก็ล่าสุดมานี่ก็ ทาง แม่ตู้เนาะหรือว่าเป็นทางแม่เฒ่าทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องผู้ที่อยู่เพิ่นอยู่นำทางพ่อตานี่แหละเพิ่นโทรมา อาการทาง พ่อตานี่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องคือไข้ขึ้น
ชัน
สั่น คือคล้ายแบบคือช็อกนี่บ่จักเนาะ
ฮ้อนก็ต้องกระโตคือเก่า
เนาะเป็นแบบคือเมื่อวานนี่บ่
แม่น
สั่นใช่แหละพี่น้องสั่นแล้วก็กระตนกระโตก็ฮ้อน
แต่หัวบ่เจ็บ
แต่หัวบ่เจ็บพี่น้องเอ้ยแปลกอยู่เนาะไข้เลือดออกนี่ คือเป็นแนวนี้อันนี้
แต่ว่าหมอตรวจแล้วแต่ยังบ่รู้รายละเอียดต้องเข้ามาถามแม่ตู้อีก
แต่ว่าอันทางแพทย์เพิ่นนี่เขาไปตรวจอีกเทื่อนึงแล้วต้องรอถามมาอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
แต่ว่าอาการนี่ช่วงประมาณตี 3นี่ ก็เป็นได้พี่น้องเอ้ย
ไข้
แบบนี้ เมื่อตี 3มันไข้เนาะ
แม่นเป็นเวลาเก่าไข้ขึ้นเวลาเก่า
แล้วมาตรงช่วงประมาณเที่ยงกินนี่เนี่ยเนาะแต่ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วพี่น้องพอไปเชียงกัน
แม่น ส่วนมากไข้จะเป็นช่วง 11 โมงอะ
ลง ตัวลงมาฮอดพี่ก็ไกลได้พี่น้องประมาณช่วงนี้ก็บ่ายโมงพอดีเด้
11 โมงไข้ขึ้น
ก็เลย ไข้ขึ้นเองในวันนี้เนาะ เอามีแต่ว่าก็ เดี๋ยวเข้าไปถามอาการเนาะ บางช็อตบางตอนอาจจะถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้ก็เดี๋ยวมาพูดมาคุยแจ้งบอกนำกันอีกพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเนาะ แบ่งปันความรู้ให้ทางหมู่เสียงแล้วก็ในครอบในครัวพี่น้องเนาะเกี่ยวกับ เป็นตัวนี้แหละพี่น้องไอ้ไข้เลือดออกนะแล้วก็พี่น้องเนาะอาจสิว่าก็ แบ่งปันความรู้นำกันพี่น้องเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีแต่ว่าก็ลงไปติดตามเบิ่งอาการนำกันอีกทีนึงบัดนี้พี่น้องสำหรับทางพ่อตาเพราะว่า จังซี่แหละพี่น้องการสั่นหนาวแต่ว่าบ่ปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะ จักสิได้อยู่จักมื้อจักวันแล้วพี่น้องเนาะเอาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปลงไปพุ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นอนก็ลำบากเนาะมันหน้าฝน
เนาะ ขี้ตมพี่น้องเอ้ยลุย ล้างแล้วก็ล้างอีกเนาะก็เลยบ่ขอล้าง สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
โดยสบายดี มาเบิ่งทางพลอยก่อนให้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอน
บ่ได้ยินเสียงเลยพอค่อยเนาะ
ถ้านอนก็บ่มีหม้องนอนให้พี่น้องเอ้ยมันหน้าฝนช่วงนี้ สิหลับสินอนไสเนาะก็เลยให้ทางแม่ตู้นอนเฝ้าผู้เดียวเมื่อคืนนี้
แม่น คันว่าเราอยู่ห้องพิเศษจังซี่ยังอีกอย่างหนึ่งเด้เนาะ
มัน แม่น มันบ่มีหม้องอยู่นะมันบ่มีหม้องอยู่
เลย
และทั้งอาการทั้งพ่อก็ขึ้นอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย ทางแม่ตู้โทรบอกว่าเป็นไข้อีกแล้ว แต่ว่าท่านหมอเพิ่นให้กินยาแล้วบ่รู้ว่าลงแล้วบ่เนาะให้พี่น้องเอ้ย จักเป็นจั่งใดไปรับชมกันให้พี่น้องแบบว่าขึ้นเวลาเก่าเวลาเดิมไข้
เนาะ โอ้เนาะสั่นแหละนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปเนาะ
ไปรับไปชมกันพ่อแม่พี่น้องไปถามกัน
ใช้ไปทางใดนะ
ขึ้นบ่ขึ้นแล้วเนาะ
พุ่นน่ะเนาะ
โดย
ไปเนาะ เพราะว่าขึ้นไปทางวัดหน้าแพะพี่น้องเอ้ยก็ได้อยากสายในจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเชียงก็ไปมอบเงินในทางสร้างทางประตูน้องปลานี่แหละ เพิ่นลงมาพี่มันก็ไกลแล้วพี่น้องเอ้ย100 กว่ากิโลพู้นเนาะ เอาเดี๋ยวติดตามอยู่นำกันอีกมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ ไข้เลือดออกพี่น้องไอ้ช่วงฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นลาได้พี่น้องอยู่ในห้องเมื่อคืนนี้กันเนาะบางคนก็ช็อกจนโอ้โธ่ เนาะ เอาไปพุ่นละพี่น้องใช้อยู่ห้องตัวใด
ขึ้นแล้วเนาะ
อยู่ตัวในพุ่นเนาะมื้อละ อากาศเนาะพี่น้องไอ้ฟ้าฝนมื้อนี้ก็ยันบ่รอดดอกพี่น้องประมาณ บ่ายโมง 2 โมงนี่ก็ยันบ่มนู่นอยู่อันนี้เนาะ ไปเนาะพุ่นละ
จะไปย้ายห้องแล้วจะ
เบิ่งนำกัน
มาตรวจเพิ่นก็โทรแล้ว
ไปบาดนี้พี่น้องมาฮอดจอดถึงเลย
เป็นได้ได
โอ้ยฉันเฮือนได้แล้วว่ะ ยาก็ใช้แต่คืนนั้นนำหันได้นี่ก็บ่ได้ใช้ของเราเลยเบิดคืน
มา โตชั้นแล้วเราก็มาหาตรวจ
เออ
บัดบ่มีไข้
บ่
เอ้า
2-3เทื่อมาแทกแล้ว
คือว่าจั่งซั้นล่ะบัดนี้
มันได้กูงึดน่ะกูเว้าไปกูเทื่อจะนอนหาแน่นอนได้ยามเบิ่ง
มือก็ร้อนร้อน หากบ่มีไข้
บ่มีไข้เลยเดี๋ยวงึดเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
อัน
เอาบักหลอดมาเหน็บใส่ขี้แห่ตรวจไข้สองเทื่อบ่เห็นไข้บ่มีไข้
บ่มีไข้เนาะแต่ว่า
แต่ว่าตัวร้อน
เพิ่งพี่น้อง
น้อยสั่นมื่นอยู่ลาวน่ะอันนี้ได้เช็ดยากินนี่ได้อันนี้ช้ำนี่น่ะ
โอ้นี่ก็ยังร้อนอยู่นี่เนาะ
เอางึดแล้วเราฮ้อนสิตายยังมาบ่มีไข้เรา
นี่ แต่ว่า
อืม
นั่นว่ามีหยังนำบ่กูว่ามาเบิ่งทางบ้านนำบ่
อันนั้นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วอะ ตามหลักก็มื้อนี้แหละ
ตามรักอยู่ฮะมึงบ่ได้บ่ได้บอกเราเนาะ
บ่ได้บอกนะคะก็ลืม
อืม
ใช่ก็บอกแล้วว่าโทรเฮาไปโรงหมอเด้อ
บอกนี่แหละโทรบอกเขาวุ่นๆก็ได้พวกเขาถ้าได้ออกมาในประตู
แน่นนั่นแหละ
โทรบอกเขาเลยให้เขาแวะ
กับมึงบอกเราก็ได้อยู่ คิดแล้วเรา บ่ไข้บ่ไข้กูสิตายฉันบึนอยู่แล้ว เมื่อคืนว่าบ่ได้ซักยาบ่ยังไง บ่มีหยังได้กินแต่น้ำได้
แล้วโทรบอกเขาเลยค่ะพวกสิออกจากบ้านเดี๋ยวก็ทันได้วิทย์ กลับเมือมันไกลแล้วอะโอ้จัก100กิโลเจ้า
โอ้กินเคยปีว่าให้พวกจัก
อุ้ย มันไข้เลือดออกพอมันเป็นจังซี่มาคือเด็กน้อยคือดิ้นนี่
บอก
แต่ว่า
เพราะ มันมาเป็นอันนี้ได้
แปลกแต่ว่าเอาหลอดมาตรวจบ่เห็นไข้นี่ได้
แต่ว่าอันนี้เฮา
เราเราตอนนี้แล้ว
อันเพิ่นตรวจเอานิบใช่ตรงนี้บ่
เออมันตื่นเขาตรวจบางนี่แล้วก็ไปตรวจบางนี่อีกแต่
อ๋อนิบใช่นี่แหละบัดนี้อัน
อา
ว่าบ่มี แล้วเขายังบ่ฉีดมาให้
แต่ว่าตัวร้อนเนาะเดี๋ยวเนาะร้อนแรง
อันนี้กูเช็คยา
ตรวจ
แต่ว่า
นี่
สองเทื่อแล้วบ่คือเทื่อหนึ่ง
สองเทื่อแล้ว
แต่บ่มีเห็นไข้
บ่เห็นหยังถึงสมอยเลยว่ะ
หมอหมอก็
แต่ว่าสั่น
สั่นแล้ว
หมอยังงึดอยู่
หมอจนเงิน
นะถามว่า
เอ้า
หันถามว่าอ้าวผัวข้อยไข้ไข้ใช่บ่เดี๋ยวข้อยสิมายามเบิ่งอีกก็สมอยว่าเดี๋ยวนี้แล้ว
ใช่เป็นอยู่เรือนก็ซี้กินยาแล้วก็ลงเลยล่ะ
ได้แล้วกินยาที่ปวด2เม็ดได้นี่จังซั่นนี่แหละ
อืม
กินสั่นบืนๆอยู่วะ
อื
บ่ได้มีแนวเฮ็ดนำกู
ม
ซื้อเทื่อแล้วของแม่นอยู่ไผล่ะ คือรับผิดชอบมีเลาะนำบ่ โทรมาหาเพิ่นเบิ่งนำแม่พูนก็ไปป่ามัน
อืม ไอ้ไปตรวจเลือดได้ซะ
ตัวเลือดทางบ่ได้ว่านั่นแหละ
มันยังบ่รู้บ่
เช้านี้ก็ตรวจมาเลยเอายามากินเลย
หะ หาบ่จักผลเลือดบ่
บ่บ่ได้ว่านั่นแหละอยู่นำเพิ่นผู้ใหม่นั่นก็บ่ได้ให้
เบิ่ง เอ อต้องถามหมออีกทีเนาะ
ให้เนี่ยเช้านี้นะ
แต่ว่ายานี่กินนำอยู่บ่
เพิ่นมีแต่ให้กินอันนี้เนาะ
บ่ได้มีนะมีแต่อันนี้แหละ
เกลือแร่นี่บ่
เช้านี่เบิดแล้วเมื่อคืนนี่น่ะเบิดแล้ว
อืมหากคือว่าได้ทางลุงเพิ่นก็บอกว่า
อืม
โรคตัวนี้เพิ่นบ่มียาให้กิน มีแต่ว่าเราติดตามอาการ
แม่น
เบิ่งภายใน7มื้อถ้า เป็นจั่งใดก็จั่ง
ถ้าวิดใน7มื้อน่ะแม่นพ้นขีดอันตรายถ้าว่าไข้เลือดออก
เออ แม่น
แต่อันนี้หาสิได้5-6มื้อ5มื้อ
สี่ว่านี่หามื้อนี้
หามื้อนี้แล้วว่าบ่
เออ5 มื้อ
เนาะ หามื้อนี้แล้ว
อืม
เพิ่นอันแช่คืนนี่น่ะกินเบิดแล้วแล้วว่าต่างเราบ่เจ็บหัวบัดนี้แต่หนาวเนาะเย็น
อืม แต่ว่า FC เพิ่นแนะนำมาว่าให้กินน้ำมะพร้าวนำเดะ แบบมันจะได้ขับเหนี่ยวซี้นะวะ
มีส่วน
เออ
แม่น
ต้องกินน้ำมะพร้าวนำ
น้ำมะพร้าวนี่เป็นน้ำที่ขับเหนี่ยว ได้เร็วที่สุด อืม
กับเวลาไข้ลดนี่ยิ่งอันตรายตอนนี้นะแบบเลือดเรามันลงต่ำเพิ่นน่ะ ถ้าไข้ลดนะ ระวังตัวนี้
อืม
ไข้ตรวจเช้านี้เท่าไรเพิ่นบ่ได้เว้าว่าบ่เขาคงค่อยไปเอาเลือดกวด30
30
มีแต่30ปลายตลอด บ่ได้
ปกติอยู่ว่าไข้
เหนียวนะ
ปกติอยู่ไข้
ไข้นะ ไข้บ่ได้ขึ้น
30 39
ไข้บ่ได้ขึ้น 30เนาะ
แล้ว
30 39
แปลกแต่ว่าเป็นหยังคือหนาวคือสั่น
แปลกแต่ว่ามากวดบ่เห็นนี่นะ
เอาบักหลอดมามัดสองเทื่อนี่แหละมันบ่มีไข้เลยนะบักหลอด
แล้วเขาจังบ่จักความเฮ็ด
คือทางแพทย์เพิ่นตรวจสองเทื่อแล้วนี่ แพทย์จนบอกว่า
อยากให้เมื่อบ้านเพิ่นติเห็นได้บ่แต่ว่าไข้เลือดออก
อืม จังมาก็เห็นสิจังนะ สั่งกินยาอยู่บ้านแล้วเฮ็ดเช้า เฮ็ดจังกับปูได้ กลายไปกลายมาเมื่อคืนเห็นสิถาม
โอ้ยสิแล้วเฮ็ดได้ค่ะ
เป็นจังได ไข้แล้วบ่จังซี่ บ่คนอื่นน่ะแล่นว่าผัวข้อยไข้ไร เราไข้ตี 3เลยเนาะ ว่าผัวข้อยไข้ไร มาฉีดยาให้ผัวข้อยแหน่เออๆเดี๋ยวข้อยสิฉีดเบิดนั่นแหละทุกคนแหละบัดคนอื่นมาฉีดเบิดยังเหลือแต่เราบ่ฉีดหากูว่าเงิดนี่นะ
อ้าว คือว่าให้ฉีด
จักแล้ว
หามันเป็นผื่นนี่บ่ฉีดก็ดีตุ
บ่มันอันนี้เด้เพราะว่าแพทย์เพิ่นอย่าฟ้าวใด
เออเพราะว่า เห็น FC เพิ่นเม้นมาบอกผู้เพิ่นมีประสบการณ์
เพราะว่า
เจ้าคันบ่เจ้าเก่าบ่
เพิ่นว่าถ้ามัน
เป็นพืชนี่บ่
เออๆผื่นมันสิขึ้นนำนี่เด้
ไข้เลือดออกนี่สิพืชขึ้นได้
แม่น เพิ่นว่าบ่ต้องฉีดก็ดีเพิ่นบอกแล้วว่าบ่ให้ฉีด
คือทางลุงเฮิมก็บอกอยู่เมื่อคืนนี่ถ้าว่าเป็นพืชเป็นหยังเพิ่นบ่ฉีดยาให้
แม่น
มันเพิ่นมีอันนี้ของเพิ่นอยู่วิธีบอกเพิ่นอยู่
มันจะพิษเด้มันจะพิษ
ภายใน7มื้อจังซี้นะ
ใช้กระดาษเปียกมาเช็ดมือ ตุกระดาษเปียกมา
กระดาษเปียกหั้นแหละมาเช็ด
โอ้ยเนาะ
อันนั้นก็
ไข้ทำไมแก้นะ
ขึ้นเวลาเก่าหั้นแหละเมื่อวานนี่ก็ประมาณ11โมงหาเที่ยง
อัน คืนนี้แจ้งแล้วเนาะตี 3กว่าเนาะ
ประมาณ
แล้ว
ไข้
ข้าวกินแล้วบ่
กินแล้ว
อืมประมาณ 12โมง11โมง
เป็นไหม
อันไข้เมื่อคืนนี่ประมาณจักโมงใช่ไหมตุ
เป็นเวลาเก่านะ
11 12บ่พอประมาณนี้เนาะ
ไข้แล้ว บ่ายโมงบ่าย
เออบ่ายโมงบ่
บ่าย 2โมง บ่าย2โมง 2โมง
เออประมาณโมงเลยนะ
2โมงบ่าย2โมงไข้
มาเช้านี่ก็
บ่คิงเนาะยังร้อนเลยนี่โอ้
เมื่อคืนนี่ก็จะตี 4เนาะเช้านี่เนาะ
จักว่าไข้แล้วก็
มันตรวจเลย
กินยาบัด
ตรวจแล้วก็กินยาเรากินยามันบ้าบัดเราลักกินยาผู้เดียวเราเลยนอนกูก็เชือกไปได้จนเนาะอยากนอนเนาะ
ตักกินได้บ่
กินแล้วคาดว่าสิอั้นฮอด3บ่ได้เดี๋ยวนี้
ก็เม็ด
ไข้ขึ้นสูงบ่
อัด2ก้อน กิน2ก้อน2ก้อน
ที่นี่ก็กินแล้วมันจังทำอยู่นี่
เย็บแต่ขี้แห่ได้นี่เนาะ
ทันบืนบืนอยู่โอ้
ว่าถ้าอยู่เรือนก็สิกินยาแล้วลง ก็คือคนบ่ได้เป็นหยังบัดเซา ก็เลยนี่ไงก็เลยบ่ได้พากันมาแต่
บ่เนาะก็
แรกเลย
ยากแหล้วนี่พี่น้องเนาะเพราะว่าไปตรวจแล้วว่าบ่เห็นไข้
อืม
แม่นมันเงินตัวนี้แล้ว
เฮาเงิดนี่แล้วกูตกเป็น
แต่ว่าสั่นเนาะ
ที่ บ่ตรวจตอนก่อนนั่นบัด
ก็บ่ได้ว่ามันเปียกอะ
เนาะตรวจตอนก่อนบัดเป็นมา2-3มื้อแล้วบัดตรวจบัดเจอบัดเจอไข้40หรือ30ก็บ่จักอันนี้บัดว่าบ่จักหั้นนะมาตรวจตอนเที่ยงช่วงเที่ยงๆนี่ จนเราไข้ทีนี้ แล้วก็ปวดยาอันแก้ปวดลงแล้ว
หรือว่าเฮาคือเฮาคิดนี่ ถ้าไข้เลือดออกนี่ ไข้นี่มันขึ้นเป็นวางเวลาบ่เนาะ
ยังบ่เห็นติ
เออ
แต่ว่าเวลาแบบมันคือสั้นซะเนาะ
ไข้เลือดออกนี่ แม้ว่าสั่นเด้แต่ว่าไข้บ่ขึ้น แต่ว่าเวลาตรวจนี่บ่เห็นจังซี่นะ เพราะว่าไข้เลือดออกนี่มันบ่ได้มาพร้อมกับไข้เด้เพิ่นว่านะ อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย เป็นไดซะนี่เนาะ จักสิว่าจั่งใดบาดนี้
มันบ่ขาดไข่นี่นะเนาะมันบ่ขาดเนาะมันบ่ขาดแบบว่าแจ้งจังไข้แจ้งจังไข้ปกติสิ
อืม
มันบ่ได้นอน
อืม
ไข้อยู่เนาะ
เมื่อยตลอดเดะ
นี่มันแบบบ่ขาด
บัดช่วงก็คือคนบ่ได้เป็นหยังเลยเดะนะ
อืม <coughs> ถูฮ้อนก็ได้
อันนั้นจังว่าคนไข้เนาะ
ใช้ตลอดเด้อ
ไข้
เลือดสองถุงมือ
เอ อขาดเลือดบ่
อืม
กดได้เลือดผมไข้ก็
เออ
โอ้ยมันสิแซวอะไรไล่คืน สุกเงินเบิดอยู่
เออเมื่อเบิดแล้วเนาะอันมาวันเนาะ
บ่ไล่ได้
เอาบ่ได้
มาใหม่เลย
มาใหม่นี่
อืม
มาใหม่นี่
อืม
ขาดเลือดออกบ่นี่กะ
เอาให้โอ้ยเอวคืนนี่เมื่อบ่แหละ
เช้านี่ก็นอนอยู่มาใหม่
เอาบ่รอดได้ ส่งเมื่อเซลอยู่ มาใหม่ได้ยังเขาเฒ่านึงกับอะไรเฒ่าแล้วก็มาใหม่เฒ่านึง
อืม
แต่ตอนนี้เมื่อยบ่เมื่อยบ่
ตอนบ่ได้เมื่อย
ครับ
บ่ได้เมื่อย
เมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อย
เวลาไข้นั่นหัวใจเราสิเต้นตอดน่ะเราเมื่อยแต่เราบ่ได้ไข้แฮงเนี่ยเราบ่เมื่อยหัวก็บ่ได้เจ็บบัดนี้
เออ
เห็นอยู่เวลาเพิ่นไข้เลยเวลาเพิ่นเมื่อยเนี่ยอันนี้แหละ
เออมันสิตอด
ตอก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 ขึ้นมาเลยอะ
เต้นบึบๆๆๆเลยแหละ
หัวใจเต้น
เออ
หัวใจเต้น
คล้ายๆว่าบีบหัวใจนะไอ้เนาะ
หัวใจเต้นไวเนาะ
คืออาย คืออายเข้าเด้นี่
อืม
คืออายเข้าโอ้
มันร้อนเลยคล้ายมันร้อน
โห
แบบร้อนดิ้นรนแบบคือไฟลุกจั่งซี้บ่
เออ แม่นคล้ายๆคือเอาเตามาผิงไว้เลยนะ
โอ้ย แต่เฮาอยู่ซำนี้ก็ยังร้อนเนาะ
อื ม
ค่าเราไข้นี่นะเรามื้อนั้นเนาะโอ้โฮเราบ่ได้ไปไสวะ ก็ลอยเด้ลอยบ่มีแรง ต้องเฮ็ดแล้วข้อยก็ได้ว่า
นี่
คุณหมอว่าบ่ต้องเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าให้เรากินยาแก้ปวดเด้อ
เนาะสามีเดี๋ยวถามเบิ่งทางแพทย์เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ พูดคุยกับเพิ่นนี่แหละเพราะว่าเพิ่นอาจจะก็ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเฮาคำเฮาถามกับเพิ่นคือกันได้เพราะว่า
เจ้าต้องไปถามเพิ่นแล้วว่า
สาเหตุแบบนี้เป็นที่มาจั่งใดเนาะ
ตรวจว่าบ่เห็นนะ
ใช่
อา
เนาะงึดอยู่ แต่ว่าเราไข้คือเก่าเราบัดนี้เราว่าเวลาสิไข้น่ะมึนตีนมึนมือเราอะ
เออ
มือตีนลอยมึนหยาบๆเราอะ
โดย
บัดว่าตรวจบ่เห็นนี่ได้
เอาซั้นเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะอันทางบ่เชียงสิไปถามเบิ่งแพทย์เพิ่นก่อนถ้าเพิ่นอยู่เด้อ
เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่เห็นเป็นหยัง ข้าวให้กินอยู่เรา
อืม
กินข้าวอยู่บัดนี้น่ะ
ข้าวน้ำก็กินอยู่เนาะ
เออเรากินข้าวกินอยู่บัดนี้
อืม
เห็นอยู่แต่ว่ากวดเหมือนไข่
เออกวดบ่เห็นนะมืดอย่างเดียวนี่
เม็ดตัวเดียวนี่เม็ดตัวเดียวนี่
มันหากะสิเห็นช่วงเช้านี่ได้ช่วงเที่ยงนี่ได้
อืม
เจ้านี่
เห็นไข้น่ะตะกี้ก็เห็นอยู่หามาคืนนี่ก็เห็นค่ะ
ไข่ปกติ
อืมไข้ปกติอันนี้บัดบ่เห็นนี่นะ
แต่ช่วงตอนที่ กระโตสั่นนั่นคือ
อืมบ่เห็น
สั่นเนาะแต่ว่าตรวจอย่างเดียวคือบ่มีไข้ เนาะ
ก็เงินตัวนี้แหละ เล่าจนสองเทื่อมากวดว่าเราว่าเบิ่งเราว่า มาตรวจเบิ่งได้ผัวก็ไข้เราว่า แล้วมาตรวจบ่มีได้เราบ่เห็นหยังเลยเรา
อืม
เราก็เลยย้า
อืมอ่ะเนาะอัปก่อนเพราะว่าเผื่อพี่น้องเพิ่นอันนี้แต่ว่าอันบ่เสียงออกไปหาทางแพทย์เพิ่นออกไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมาอยู่เนาะมีแต่ว่ารออีกจักหน่อย
แม่นบ่มากินข้าวเจ้ามันไปหาหมอทางนั้นเนาะยันแม่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นก็ เวียกเพิ่นหลายนะพี่น้องเนาะเพิ่นแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ช่วยกัน
แต่ว่าทางนี้เพิ่นฉีดยาเบิดแล้วเด้
อืม
เพิ่นฉีดเลยเด้มันก็เลยไปภายนั่นบัดนี้
ตัวเหี่ยวถ่ายจักรอบ
อืม อืม
เจ้าถ่ายจักรอบ
เพิ่นบ่เพิ่นขีดไว้เลย
บ่
อ๋อแม่นหั้นแหละเนาะ
เออเบิ่งลืมเลยเด้
เพิ่นมีกระดาษไว้เวลาเรา
นี่น่ะ
เข้าห้องน้ำห้องหยังเราก็ขีดไว้เนาะ
นี่ เดี๋ยวเราสินี่ตัวท้ายตัวนี้กันเบิ่ง
มื้อหนึ่งบ่นี่
อืม อืม
เออแม่นแต่คืนนี้บ่
น้ำกินเนาะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เราก็เขียนอยู่
อืม
เที่ยงคืนสองเทื่อ
อันนี้ทางอันไผเขียนนี่
เล่าแล้วเราเองแล้ว
อ๋อพ่อบ่เขียนบ่โอ้
เราเลยเขียนจดเองแล้ว
โอ้แม่ คืนเดียวเลย
คืนเดียว
สามสี่เทื่อ
อันนี้คือหยังอันนี้นะ
เอาถ่าย
ถ่าย
ถ่ายเนาะ
ถ่ายเป็นน้ำ
1 2 3 4
สี่เทื่อแล้วมีถ่ายเบิดเลยเฮาจดไว้
อืม
อันนี้แหละคือสิเหนียวคือสิแม่นหยังบ่ฮู้ลาวเด้
5 ทุ่มก็ถ่าย
กินน้ำนี่เนาะ
เออกินน้ำได้
เที่ยงคืนสองเทื่อเนาะ
อ๋อ
ถ้าถ่ายแล้วจดไว้ให้เพิ่นเบิ่ง
โดย
อาการมันเด้ มันสิหลายหรือว่ามันสิใดๆ
แบบจดเนาะคันสิเว้าก็จดไว้ได้เพิ่นมาติดตามเบิ่งผลตรวจตัวนี้แหละพี่น้อง
เพิ่นจังมายามตัวนี้
แต่เป็นก็ไปนี้
อืม ก็เอาไปตรวจเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
ใบนี่เพิ่นเอาใบแล้วบ่เช้านี่บ่
ไปได้เป็นขีดหนึ่ง
อื
เออนี่เด้เนาะนี่เด้
ม ตัว
ค่าเมื่อคืนนี่
ตัวนี้ตัวเทิงนี้อันนี้เนาะ
เออ แม่น
คือนี่ถ่ายนี่สี่
นี่ อันนี้เช้านี่เนาะน่ะเบิ่ง
เริ่มใหม่มื้อนี้นี่มื้อนี้คือหนึ่งเนาะ ถ่ายนี่มื้อเดียวอันเทื่อเดียวนี่ อ่า
เราขีดเด้คืนนี้มานี่อันนี้เช้านี้
อัน นี้เข้าห้องน้ำอยู่ว่าเหี่ยวเนาะ
<laughs>
1 2 3 4 5 6เนาะ6พี่น้องเอ้ย
เรื่อยอยู่
แต่ว่าเหี่ยวก็เรื่อยอยู่เนาะ
เรื่อยอยู่ปกติเดียวบ่ได้เหลืองแล้ววะ
ปกติอยู่เหี่ยวก็
เหนียวขาวอยู่แล้ววะ
บ่คันอันเหี่ยวหลายซินั่นจังใดก็ เรื่องไอ้บ่แม่นจังใดก็ขาวอยู่แล้วว่าซี่นะ
เหี่ยวบ่ได้เหลือง
อืม
เหนียวขาวอยู่แล้ววะ
ไปที่หนึ่ง
อืม
เหี่ยวธรรมดา
มาได้ไปเท่าไหร่แล้วเพิ่นจดนะ จักโมงจักโมง
โดย
เพิ่นสิได้เบิ่งนำใบนี่รู้จักตอบถูกเด้
เออ แต่ว่า
กินน้ำเบิดจักตุกจักตุก
ตอนนี้นี่คือมันหัวนี่บ่ได้ปวดเนาะ
บ่
หัวนี่บ่ได้ปวด
ยัง
หากินเบิดทุกคนได้จ้ะ
ว่า
สิกินอีกบ่ล่ะ
เชื้อใหญ่นะ
ไปซื้อมาอีกแล้ว
ขึ้นเป็นเวลาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิเว้าก็
เงินอยู่เงินบ่เห็นไข้นี่นะ
แต่ว่า เราบ่รู้สาเหตุคือว่า ไข้เลือดออกนี่เวลามาตรวจนี่ เมื่อคืนนี่เห็นแต่ว่ามื้อเช้านี่บัดบ่เห็น มันก็เลยเป็นไปซี้แหละ
ตอนที่เพิ่นมาตรวจแบบทั้งสั่นทั้งร้อน
สั่นร้อน โตนี่ก็ร้อนเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นไข้จังซี่แหละพี่น้อง
ตัวนี้เนาะ
ตรวจตั้งสองรอบบ่เห็นไข้
จะไปถ่ายเรื่อยแล้วปะ ตัวนี้กินบ้าง
อ่ะเนาะมีแต่ว่าก็ พี่น้อง FC เนาะฮู้เกี่ยวกับทางนี่แหละทางบ่เชียงก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอากาศแบบนี้ถ้าว่าเป็นตรงกับบัญชีไข้เลือดออกก็แสดงว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นคือบ่เชียงวิจัยว่า
มันเป็นโรคอะไรเนาะ
บัดขึ้นเป็นไข้ในบัดบ่เป็นจังซี่นะ มีแต่กินน้ำเนาะ
มันจะกินน้ำเอาแล้ว
กินน้ำหลาย กินน้ำกินในเนาะมันเดี๋ยวเลือดสิเหนียวเด้ กินน้ำหลาย
มีแต่เลื่อนได้ดูดเอาเลยเนาะหลายครับ เพื่อออกไป7 มื้อแล้ว เห็นเบิดหลายแล้วเราเรืองแล้วเรา เริ่มเรืองได้กว่า
กินเฮากินน้ำหลาย
เฮ็ดได้จ้ะ
เนาะ
ตรวจจนเท่ามือออกพอได้เลือดนะ
เลือดก็ดีอย่างหนึงเลยเฮาดูดออกก็มันก็ตอนนั้นทิ่มแล้วเฮาได้ถ่ายเทปรับฮอร์โมนใหม่เฮามีหม่องอันนี้ออกไป ก็ดีอย่างหนึงเลย เนาะ เอาจะมีแต่ว่ารอทั้งเนาะทางบ่ดีก็สิต้องตามมา มีแต่ว่าเพิ่มเติมจังไดก็จังว่ากันเนาะมีแต่บ่เชียงก็สิ โอ้ไปก่อนได้บัดนี้ เก็บงานนี่ก่อนเพิ่มเติมจังไดจังว่ากัน เพราะว่ากลับมานำกันหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จนกาย คือกัน
เนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยกลับออกมาข้างนอกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก็ จักสิ จักสาธิตแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าหากันพบพ่อครั้งแรก เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นหมอพี่น้องเอ้ยแต่ขนาดหมอเพิ่นก็ยัง งงคือกันเนาะไปตรวจสองรอบเลยบ่เห็นไข้ แต่ว่าอาการก็โตร้อนคือคนเป็นไข้นี่แหละพี่น้องแบบสั่นแบบ แต่ว่าพอไปตรวจผลออกมาบ่มีไข้ มันก็เลยทำให้เฮาคิดยากตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแพทย์เพิ่นก็ยังยากอยู่ยังคิดยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางบ่เชียงก็ว่าสิถามเพิ่นกันนี่ก็เพิ่นบ่อยู่ เอ้าหรือว่า เพิ่มเติมจังใดก็ พี่น้อง FC เด้อเนาะถ้าพบเจอเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกเนาะเป็นอาการแบบนี้ถ้าแม่น ก็ถือว่า นี่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่แม่นก็อีกแนวหนึงบัดนี้ก็จักสิสาธิตจังใดพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าก็ติดตามเบิ่งนำกันมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อ่ะมีแต่ว่าบ่เสียงลาพี่ลาน้องก่อนคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไดก็ ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะแบ่งปันความรู้แบ่งปัน แนวสิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเฮาได้ก็ให้ทั้งความรู้ทั้งบ่เสียงแล้วก็ในครอบในครัวพี่น้องเอ้ย เนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องบ่เสียงลาไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ